ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของผมด้วยนะครับวันนี้ก็เออมาแปลกหน่อยนะครับพร้อมกับเอ่อทรงผมใหม่แล้วก็ช่วงนี้ก็กำลังฟิตหุ่นนะฮะหรือลดความอ้วนนั่นเองครับก็อาจจะแปลกหน่อยนะครับคอนเทนต์วันนี้จะเป็น Blockman Go นะครับใน map ที่ชื่อว่าเอ่อ Bed War เหลือชื่ออะไรนะแบบย้ายมาเล่นเกมใหม่แล้วมาดูอย่างนี้อีกทีอะคือแบบหลายๆคนเนี่ยอยากให้ผมเล่นมากเลยนะฮะคือสี่ร้อยกว่าคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วผม อย่างแรกเลยนะฮะท่านผู้ชมหลายๆคนก็บอกว่าแบบไอ้พี่อย่าลืมไปดู rune ด้วยนะครับผมก็โอเค อ๋อตามเลเวลยิ่งเลเวลเก่งก็ตามนั้นอ๋อ นะครับผมยัง newbie อยู่นะครับก็สามารถให้คำแนะนำของผมได้ในแกปนะ อะไรอะ lucky door โอ้ฟองน้ำ บันได อ้าวมันหายนู่นว่ะ ใช้แล้วหายเลย Jesus ผมว่าต้องเสี่ยงดวงละ ก็วางกันไว้ก่อนนะครับกันไว้ก่อนนะครับผมว่าเพื่อนตานี้น่าจะเออโหดอ่ะไอ้เกมนี้มี pay to win ไหมไอทีมว้าวโอ้มีอย่างนี้เลยเหรอสมุดแล้ววะทำไมเท่ขับขี่มังกรที่สามารถพ่นไฟจากปากและทำลายบล็อกข้างหน้าได้สามารถใช้ร่างกายในพุ่งชนบล็อกได้ด้วยโอ้โหโว้โว้อะไรกัน เฮ้ยมาแล้วเหรอเฮ้ยมันมาแล้วสีเหลือง เอาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออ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 เอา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  อีกหน่อยนะอีกหน่อยนึงเล็ก อ่าฮะ
何をしてる。立てよ、父さん。
มันอยู่ไหนวะ โอ้ไวมากไวไม่ไหวอะไม่ไหวอะเราไม่เหมือนเขาอะ เราไม่เฟี้ยวเหมือนเขาอะแดงแตกคอแรกเลยอ๋อสุดยอดสุดจะเหลือเชื่อ คือความขี้โกงอย่างหนึ่งของผมที่ผมมีเลยก็คือนะมีอ่า จี คิว ใช้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะ มันเล่นบนคอมนะครับไอ้นี่นะครับนะอุ้ย ปกป้องที่นอนอ่ะ มีบล็อกอันไหนใช้ไปก่อน Classic moment โอ้เพชรเหรอทรัพยากรหายากดูแล้วพี่เพื่อนเอาไปแล้วอ่ะจะไปเปรี้ยวสักรอบนะท่านผู้ชม โอ้ได้เพชรมาเหรออุ้ยสองเพชรอ่ะ อัพก่อนอัพก่อนอัพให้เพื่อนเลย เอออัพเลยอัพเลยอัพก็ เฮ้ยทีมเราโหดเกินไปทุบเตียงสีเหลืองละ ว้าว ทำไมผมได้ยินเสียงจิกงูงูงักแถวนี้อุ้ย อะไรปะเนี่ย What ของแค่เนี้ย นะใครแบบหวังเอ้ยพี่พี่เล่นห่วยจังนะครับนะอย่าหวังฝีมือจากผมนะท่านผู้ชมอย่าหวังความเก่งจากผมอย่าหวังแบบ อ้าวจะมาเลยอ้าวได้ดิเพื่อน มาบันแล้วทำไมมันเรียกยี่สิบเจ็ดเลยวะ เอาดิเอาดิตายก่อนเออก็แค่นั้นแหละ ไปแล้วจ้าไปอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยตายเฮ้ยตายว้า ไปไหนไปไหนกลับมาก่อน ไปไหน เอ้ยโอเค แก้แค้นแก้แค้น อ่ะนี่ดิ อ๋อ โอ้โอ้โอ้ เอามุมมองเอามุมอ่ะ ขอโทษครับผมสายตายาวไปนิดนึงนะครับนะ ขออภัยด้วยนะครับ มีสานางโง่วัดเฮ้ยสเปรย์พังตัวเฮ้ยหายตัว หายตัว อ๋อ เอาเตียงไหนเตียงเหลืองไอ้ไอ้สีเหลืองยังไม่อันนี้สีเหลืองยังไม่แตก อุ้ย อ๋อมากาสีแดงพังตัว สีเหลืองเฮลเฮลเฮลสีเหลืองไปแล้วไปสีเหลืองดีกว่ามาตามมาเปล่าวะ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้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  ว้าวสีเหลืองสีเหลืองเฮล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  ต้องเรียกเพื่อนต้องเรียกเพื่อนฮึบโอ้ยเอาถึงด้วยถึงด้วยอะไรอะไรอะไรโคตรเฟี้ยวเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะทีมเดียวกัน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 เออ โอ้โห โอ้ยมันใช้พลังอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย มา ไม่สนละ อ้าวมังกรไปแล้วคนนึงเอาดิ โอ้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 มังกรจะตาย ว้ายไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเกียนเกียน เฮ้ยเพื่อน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 กลับมาละกลับมาละอืมอืมทำรายการอืมทำรายการอืมทำรายการ ทำรายการทำรายการอืมบ้านเหรอทำอืมบ้านเหรอบ้านเหรอเออบ้านเหรอ ไปแล้วไปแล้วพี่ผมไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวละ เอ้าเตียงแตก หมดเวลาสนุกแล้วสิเรา
だが断る。
อืมเก่งเก่งเล่นเก่งเก่งไม่ชอบเอานี่ไป ฮัลโหลฮัลโหลมีของมาฝาก หวัดดีพ่อหนุ่มน้ำเงิน ว้า ไป ไม่ไม่มีมีตังเติมมีตังเติมสิไป <laughs> มีตังมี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 จีคิวมีใช้ไม่จำกัด <laughs> อ่าถ้าใครสงสัยนะครับว่าผมเอา จี คิว มาใช้จากไหนพี่เยอะแยะนะครับโอเคฟังนะครับน้องรักหากใครสนใจนะครับอยากเป็น content creator นะครับ Blockman Go Adventure นะสิ่งที่คุณจะได้รางวัลนะครับก็คือ จี คิว ก็คือเงินในเกม จี คิว อ่ะเออทำลง YouTube หรือ TikTok ก็ได้นะครับและอย่าลืมติด Hashtag blockman go แล้วก็ blockman go Thailand นะครับตอนนี้ผมก็ทำอยู่เหมือนกันนะครับเออเอาไปเอาไปเกรียนคนนั่นแหละนะครับนะโอเคเข้าคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ โอ้โหสีฟ้ามัน top เกินอ่ะเออ top tier เกินอ่ะจริงๆนะสีฟ้า กลับมาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว เอาเตียงหน้าคูจัง ว้าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแท้ๆเออมันมีคนตกมันมีคนตก อืมอืมบ้านแข็งแรงเหรอบ้านแข็งแรงเหรอบ้านแข็งแรงเหรอเอาฆ่าได้อีกคน อ่ะฮือฮือ หวัดดี เรามีของมาฝาก โอ้แตก ไปละเราฝากแค่นี้แหละอุ้ย อุ้ยพ่อหนุ่มอุ้ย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 อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ เฮ้ยมันรอดเหรอ ไม่ต้องรีบ เฮ้ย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 อย่างนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรออืมอืมอืมไม่รอหรอกอืมไม่รอหรอกอืมอ้าวลงมาพอดี สีเขียวจ๋าคิดถึงจังเลยบึ้ม โอ้ โอ้ no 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 ไม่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 ดีใจเลยไม่ดีใจเลย <laughs> ไม่ดีใจเลยตีกระบอทเนี่ย damage เอ็ม วี พี สิบเจ็ด แล้วหน้าโปรไฟล์ของบอทเป็นทุกเหมือนกันทุกตัวเลยมันก็พอแบบย้อมใจได้นะแบบเออเราก็แพ้มาหลายตา ทำไมเรารู้มา สุ่มบอทมาให้เล่นเยอะๆนะครับพี่โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้สำหรับ Blockman Go นะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับก็ยังยังมันมันคนเล่นมันเยอะจริงอ่ะเออแต่คนเล่นโหดเยอะกว่านะครับนะคือผมสู้ไม่ไหวเลยนะครับผมก็ต้องพึ่งแบบบารมีมังกรนั่นแหละนะเออ